โอเคเนาะขอกลับสบายดีท่านผู้ชมทลุกท่านกนะ็ขอ,ขอต้อนะรับพบสู่รายการ,ร,การ,าร,าารว,วนะีซ่าดีเบียเมเนียเอาใช่ไหมวีเวลมดนาะทีซีว่าพนะ็อกเก็ตปั๊ปปี้เนาะเป็นมดของพวกหมาน้อยโอเคมาเริ่มรีวิวกันเลยเนาะแป๊บหนึ่งค่อยขอเอาอันนี้มาก่อนจีซีพวกอันนี้มาได้เนาะก่อนอื่นมดเนาะเขามาบึงนะเา Green นาะอ่ากรีนปั๊ปปี้สปาว ตัวทับอิทนี่มันพวกน่าจะเป็นหมาสีเขียวโอเคนะอนที่สองเนาะแมนเ e d ป o อปปี้สปาวก็นหน้าตาเป็นยังซี่แหละหันหน้ามาไหมเฮ้ย r ร a l l y n i น g a เกออันต่อไปเนอะเยลโล่สปาวโอเคเนะ้วมันก็จะมีตัวเดียวและเต็อีกตัวหนึ่งมาจะใส่ใกับหนะัว <c oughs> โอเคอันนี้นอนเป็นฮีลรนะ่บายเนาะเดี๋ยวแป๊บนึง ฮิโรบายปัปปี้สปาวแบบมีขาแล้วก็ขาซี่ขานิดน้อยโคาาตรหนักแถมมีหูอีกต่ต่อมาเนาะเป็นเ u อร์โพ u เ p อร์โพ p เ e อร์โพ s ปัปปี้สปาวค่อยบริเนจใจนะว่ามันอ่านจากซีบอพ์าะว่าคอยแบบอว์ได้เก่งอังกฤษอย่างป่านนั้นอ่าเป็นหมาสีม่วง ม่วงหรือบัวแยกสีบอออกเนาะนี่อันนี้อ่าต่อมาเนอะ blue poppy แบบโอ้สีโคตรเจ็บตาอือยู่ในป่านี่บ l เห็นสู u นี่กะจ้าสุดละต่อมาเนาะมันสตีฟป p โป p เออวนหลง poppy p o p ป y แบบแบบแบบโคตรต่อมาเนาะมันสตีฟเนาะ ป๊อปปี้เนาะสปาวมันก็นจะเป็นหน้าตาสตีฟแต่โตเป็นมาเนาะหัวมีหูต่อมานะเอนเดอร์ป๊อปปี้เนาะสปาวเอนเดอร์ป๊อปปี้สปาวนี่สิมันเออเนาะมันก็นจะเป็นโตูสีม่วงแบบอมมืดหน่อยนึงนะเอ่อแล้วก็ตามก็กเป็นแบบเอนเดอร์นะถ้าท่านไปลินโหมดสไบโวเนาะท่านก็น่าจะเห็นพวกนี้เนาะเพราะว่าตอนค่อยไปลินเนี่ยก็เห็นมันเนาะ โหมดสไบเวิลเนี่ยเขาก็สี่ยงนวงนี้ตามปลานอนเลยว่าตามทุ่งหญ้าเมื่อเขาฆ่ามันเขาก็สซีได้ไอเทมจํานวนหนึ่งมาโอ้โหฝนตกโทษโทษแป๊บนึงอัดคลิปเลยฝนตกในเกมในเกมหมายถึงในเกมเนาะในเมื่อเขาฆ่ามันนอนเขาก็สซีได้ไอเทมจําพวกอันนี้มาเป็นพวกกรีนป๊อปปี้เลนเลนเลนเลสเตอร์เลนเลนขวดมันเป็นไอเทมมา เอามาผสมเป็นพวกดาบอย่างประมาณนี้นะ่ะเป็นแบบซี่เนี่ยนี่โคเทกรีนพอปปี้สวอตแล้วก็มันมีไอเทมเหมือนหนึ่งนอนของอมอดนี่ซีว่าไอรอนสติ๊กนอะเป็นไอเทมสำหรับคาบดาบเลยเนี่ยคาบได้เลยเนี่ย mm hmm. ป๊บนึงเอาเอาวัตถุดิบมาเท่าละอันโอ้ยตายเท้าสีคาบไอรอนสติ๊กเนี่ยเอาไอรอนมาจักสามอันเ ได้ไอรอนสติกก็สามารถครับดาบพวกนี้เลยวิ่งวิ่งวิ่งนีสุดยอดเลยโดยใช้สตนะิกไอรอนเนาะและ้วก็พวกดาบพวกนี้นี่ก็ทีอว่าเฮงระดับความเฮงนี่ก็สีตางกันไปเ้นดาบฮีโร่บายเนาะก็สิฟันเออเดี๋ยวแป๊บนึงยวทดสอบอันทดสอบมา หนึ่งเนอะโอ้ยสองสอง,สองเทื่ยกัตายแล้วเราทานผสมอันนี้มันเ h ็ t ยังไงมันมันคือน้ำข่อยมันมันสกัดข่อยเราทานผสมเคยแต่ว่าพวกนี้เนาะมันสกัดคนบนะ่ได้เนาะแบบกัดเพลเยอร์บ่ได้พยายามยักัดแต่กิดกัดบ่เข้าเลยเคยมันเกิดมีบล็อกลันเชอร์กับ e ีสไฟส์ไปเลยเคย es ไฟ s x p l o r e r นี่ถามว่าเฮ็ดเอาเอาไว้เฮ็ดอย่างนเนาะอะมันเอาไว้แตกไฟล์เนาะแล้วก็ง่ายข้อม,มูลอย่างประมาณเนี้ยแบบเฮ็ดได้ได้หลายอย่างเนาะที่ว่าตัวนี้นี่มีประโยชน์หลายนลลเนาะเนาะเวลาเราต้องโหลดตัวนี้มาพร้อมเนาะเพราะว่ามอดบางมอดเนาะก็สีปเป็นไฟล์ซิปมาเลยเนาะให้เฮาแตกไฟล์เองบางมอดนี่ก็สะเป็นสำเร็จรูปมาแล้วเนาะโอเฮ็ดเฮาเนาะเข้าะะบล็อกลันชื่อเนาะ เข้ามาเนาะเฮากดกะกระเจเนาะแล้วกดตัวที่สองตอนเดี๋ยวเห็นเรือรองนอนอะตอนทำอีทนอนมันสีบบมีอย่างเราเป็นหน้าปราว่างแบบสีเนี่ยเฮากดบวกไปเนาะแล้วกดตัวที่หนึ่งเลื่อนเข้าหาคำว่าดาวโหลดเนาะนี่มันก็จะมีไฟล์มอดเนาะเท้าดาวโหลดมาเนาะเฮ้าลิกไปแล้วกดกลับคืนเนาะ กดย้อนกลับเอจบเนาะถ้าใครที่เบ่งคลิปนี้หรือคลิปใดจบเนาะก็อย่าลืมไลค์คอมเมนต์และแชร์เนาะและที่สำคัญเนาะก็อย่าลืมกด Subscribe เนาะเพื่อบ่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของคอยและเพื่อเป็นกำลังใจให้คอยสร้างคลิปต่อๆไปเนาะขอขอบใจ